นะคะห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
โอเคครับ เมนูต่อไปออเดอร์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเมนูที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราใช้กุ้งของเราเหมือนเดิมนะครับผมเป็นตัวโคตรกุ้งนะครับผมเป็นกุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่นะครับผมไซส์แปดถึงสิบตัวโลนะครับผม ความใหญ่ของกุ้งนึกภาพได้เลยนะครับผมว่า นี่คือนิ้วชี้ผมและนี่คือกุ้ง ใหญ่มาก เราใช้ แรงบันดาลใจของเมนูนี้นะครับผมมันจะเป็นมันจะมันมาจากอเมริกาจริงๆแล้วเมนูนี้กล้องเสียงดังไปเลย โอเค โอเค เมนูนี้นะครับผมแรงบันดาลใจจริงจากของเมนูนี้มาจากอเมริกานะครับผมก็จะเป็นเอ่อที่อเมริกาทำที่ทางทางฝั่งทางใต้ ฝั่งทางใต้ของอเมริกาเขาเรียกว่าเอ่อทางลุยเซียนานะครับผมหรือว่าทางนิวออร์ลีนแถวนั้นก็จะมีการทำ boiling crab หรือว่า broiling shrimp นะครับผมการ การที่เอาเครื่องเทศของฝั่งทางฝั่งทางฝั่ง South มาใช้ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศพวกพวก Cajun นะครับผมหรือว่าพวก Old Bay Spice นะครับผม และในขณะเดียวกันในเมืองไทยก็เอามาขายกัน ในเมืองไทยก็มาทำกันที่เราเข้าใจที่หรือว่าที่เรารู้จักกันดีที่เขาเรียกว่ากุ้งถังนะครับผมแต่เมนูกุ้งถังเนี่ยมีการมีวิธีการทำกันหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่คนอยากจะใส่ ความเป็นตัวตนของตัวเองเข้าไป ใส่รสชาติของความเป็นคนไทยเข้าไป นะครับผมวันนี้ผมจะใส่ ผมจะทำกุ้งถังให้เป็นรสชาติที่เป็นตัวตนของเรานะครับผมของความเป็นโคตรกุ้งนะฮะ แน่นอนครับผมก็ต้องมีตัวกุ้งโคตรกุ้งไซส์ใหญ่นะครับผมแปดถึงสิบโลเนื้อดีเนื้อเด้ง ต้องใช้ครับผมต้องลองดู แล้วก็เดี๋ยวจะบอกให้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมตอนนี้เราทำอาหารกันก่อนนะครับผมอย่างแรกเปิดไฟ ใส่น้ำมันครับผม แล้วก็ใส่เนย เชฟคอนซื้อเนยเป็นแบบแท็บเล็ตมาให้ยอบใช้ เราทำอาหารอยู่นอกสถานที่นะครับผมเพราะว่าเราก็เราจะเห็น ingredient เราเป็นทรงเล็กๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ใส่เนยใส่น้ำมันนะครับผม หอมขาว กระเทียม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไม่ดับ อันนี้คือเมนูที่เชฟบอกว่าตอนแรกใช้ปู
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ค่ะ
ก็ได้ครับ
เปิดแล้วได้ไหม
ได้ยินไหมครับผม
โอเคค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ไอ
โอเค เมนูนี้นะครับผมหรือที่เราเรียกว่ากุ้งถังนะครับผมจริงๆแล้ว original จริงๆแล้วนะครับผมกุ้งถังเนี่ย เขาจะใช้ปูเขาเรียกว่า boiling crab นะครับผมเป็นการใช้ปูกับตัว lobster น้ำจืด นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าพวกกุ้งกล้ามแดงน้ำจืดทั้งหลายนะครับผม ที่อเมริกาเรียกว่า crawfish นะครับผม เราใช้ crawfish เราใช้ sausage ข้าวโพด หรือถ้าที่บ้านมีมันก็ใช้มันได้นะครับผมแล้วก็ใช้พวกปูนะครับผม แล้วก็ในวันนี้เราใช้กุ้งเพราะว่าแน่นอนครับเราต้องการที่จะ present ความเป็นกุ้งของเราความเป็นโคตรกุ้งของเรานะฮะ แล้วก็ ซอสของมันนะครับผมซอสของตัวกุ้งถังเนี่ย มาเจอกับโคตรกุ้งของเราเนี่ยรสชาติจะละมุนจะเข้ากันได้ดีมากๆนะครับผม ผมใส่หอมกระเทียมนะครับผมแล้วก็เนยน้ำมัน ตอนนี้เราก็จะผัดให้เขาหอมขึ้นมานะครับผมหน่อยหนึ่งนะฮะ เราจะใส่ตัวซอสเซจ นะครับผมลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่ bay leaf ใส่ bay leaf ไปสักสองใบ เพิ่มน้ำหน่อยหนึ่งนะครับผม เพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะครับ ให้น้ำขึ้นมาหน่อยแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะแห้งไปเรื่อยๆได้
กลับว่า กลับที่หน้าหรือว่ากลับ
ปรุงรสชาตินะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ตัว Cajun Spice นะครับผม
ถ้าแบบไม่มี ingredient ตัวนี้ใส่
ผมผมไม่กดเข้าร่วมไหม
ถ้าไม่มี ingredient ตัวนี้นะครับผมไปหาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
ต้องมาถึงผมไปแล้ว
ต้องใส่
เพราะว่าเราทำกุ้งถังอ่ะ ก็จริงๆนะมัน
ยังไม่ได้ทำ
Cajun มันก็จะมี spice
ยังไม่ได้ทำรีคลาสเลย
หลายๆอย่างของความเป็น Southern American อยู่ในนั้นนะครับผม
แล้วค่อยทำ
อ่าพริกมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ให้ความเผ็ดเพราะฉะนั้นเราใส่พริกป่นอย่างเดียวไม่ได้ มันให้ความเป็น Southern American นะครับผม เพปริก้า ถ้าไม่มีตัวเนี้ยเอาพริกป่นที่ไม่เผ็ดใส่ได้ แต่ก็เหมือนกันครับไปซูเปอร์มาร์เก็ตผมมั่นใจทุกวันนี้ท็อปมีขาย พูดชื่อท็อปด้วย ทุกวันนี้มีขายครับผม เพิ่มความเป็น ใส่ spice ตัวนะตัวนี้จะเป็นตัว dry oregano นะครับผม ทุกอย่างที่ใส่ไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชานะฮะ ข้าวโพด ใส่ไปก่อน และเราจะเพิ่มความเป็นไทยเพิ่มความเป็น Asian เพิ่มความเป็น รสชาติอาหารของเรานะครับผมอย่าลืมอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าการทำ กุ้งถังใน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 สไตล์ของอเมริกันนั่นคือ originally มาจากที่นั่น แล้วพอมาขายในบ้านเราเราก็ต้องเพิ่มรสชาติที่เป็นความเป็น Asian เข้าไปนะครับผมโดยเฉพาะตอนนี้เราทำที่จันทบุรี เราจะเพิ่มความเป็นไทยเข้าไปเยอะหน่อยนะครับผมอย่างแรก ผมจะขอใส่ตัวน้ำพริกเผานะครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มความหอมหวานแล้วก็เพิ่มให้ทำให้ตัวซอสมี body ขึ้นมานะฮะ ในเมื่อเราทำเป็นกุ้งถังนะครับผมกุ้งถังแบบไทย สิ่งที่เราอยากจะเพิ่มได้นะครับผมก็จะเป็นตัว มันกุ้งเสวยนะครับผม เพิ่มนมจืดหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติความเปรี้ยวกันตอนจบนิดหน่อย ต่อไปนะครับผมเกลือพริกไทย
อันนี้แบบถามนอกรอบเลยนะคะเกลือชมพูเนี่ยมันต่างยังไงกับเกลือขาวอะคะ
ได้มา โอเค เกลือชมพูเนี่ยนะครับผมเป็น Himalayan Himalayan เนี่ยจะเป็นเกลือที่มาจาก มาจาก เกลือขาวที่เราใช้เนี่ยเป็น sea salt เกลือจากน้ำทะเล อันนี้คือเกลือจาก mineral mineral คือแร่ธาตุ เพราะนั้นเราจะได้ เกลือพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไป เอาน้ำทะเลมาทำ เกลือพวกนี้คือ มันมันชื่อมัน Himalayan คือ เทือกเขาฮิมาลายาใช่ไหม ในนั้นก็จะเป็นพวกแหล่งสะสม ของมีไม่เคยเป็นทะเลมาก่อน เคยมี mineral มาก่อนนะสะสมไปเรื่อย mineral ก็จะทำให้ตัวเกลือกลายเป็นสีชมพู เขามี supply เยอะมากเขาสามารถ ขุดมาใช้เป็นผงๆเป็นกับเป็นก้อนๆหรือว่าเอามาหั่นออกมาเป็นหั่นออกมาเป็น slab เป็นสี่เหลี่ยม เกลือทะเลจะไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้เกลือทะเลก็จะเป็นแบบนึงแต่ถ้าถามพี่ออฟถามผมเองในฐานะเชฟ เกลือที่อร่อยจริง ๆ แล้วคือเกลือทะเล ตอนนี้นะครับผมจะเพิ่มกุ้ง ผมใส่กุ้งไปห้าตัว โคตรกุ้งของเราเองนะครับผมดูไซส์นะครับ อันนี้ผมก็จะเพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวสักพักน้ำเขาก็จะหวดเอง ออเดอร์นี้ทำตามง่ายๆนะครับผมเราได้เกลือเราได้สูตรกุ้งถังที่ ผมกล้ารับประกันได้ว่าโคตรอร่อยเพราะใช้โคตรกุ้ง
อันนี้เชฟมีเทคนิคเลือกกุ้งไหมคะถ้าส่วนตัว
ส่วนตัวเทคนิคเรื่องกุ้งทุกวันนี้เป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งครับผมไม่ก็เลยไม่ต้องไปเลือกกับใครเพราะมั่นใจอยู่แล้วว่ากุ้งของเราขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กุ้งที่มีคุณภาพทั้งนั้นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจำเป็นที่ต้องไปเลือกกุ้งเองตามตลาด อย่างที่ผมบอกครับอย่างแรกเราก็ดูว่าความ firm ลูกตากุ้งเป็นทรงไหน ทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าหากุ้งสดๆยาก ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งที่ frozen มาแล้วนะครับผมหรือว่า make sure แค่ว่าจับตัวกุ้งให้มันมีความแข็งหน่อยครับผมอย่าเอากุ้งที่แบบ จับแล้วรู้สึกนิ่มกินลำบากเรารู้ทันทีแล้วว่ามันไม่สด ดมก็ได้ดมกลิ่นกุ้งนี่ กุ้งถ้าสดกลิ่นเขาก็จะไม่ไม่มีกลิ่น funky ออกมาแล้วก็จะเป็นกลิ่นกุ้งทะเลนะครับผม แต่ถ้ามันถ้ามันไม่สดมันจะรู้ทันทีว่ากุ้ง กุ้งเป็นสัตว์ที่ ลืมไว้ในลืมไว้ในรถสักหนึ่งตัวนี่ชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนรถเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนรถหนึ่งครั้ง ขออนุญาตใส่เกลือเพิ่มนิดนึงใส่พริกไทยเพิ่มนิดนึง ซอสสุดท้ายของเราในจานนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเหลือง นะครับผมแล้วก็ผมอยากใส่พริกนิดนึงให้ความเป็นไทยเกิดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม ที่ผมเลือกใส่กุ้งตอนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่า ผมไม่อยาก overcook กุ้งนะครับผมการทำอย่างที่ผมบอกว่า อาหารทุกอย่างต้องมีอุณหภูมิที่เราต้องการ คือ อย่างหนึ่งที่บ้านเรา ทำอาหารได้ดีกว่าบ้านหลายๆบ้านที่ผมเห็นมาหลายๆหลายๆประเทศเนี่ยอย่างบางประเทศเนี่ย เอ่อเขาเริ่มต้นพวกถั่วงอกพวกผักผักตอนจบเนี่ยเขาจะชอบใส่อย่างบ้านเราจะใส่สุดท้าย ผัดไทยเนี่ยผัดเส้นผัดอะไรเรียบร้อยปุ๊บใส่หอมเออใส่ ตัวขึ้นช่ายเอ้ยใส่ตัวกุยช่ายกับตัวถั่วงอกตัวสุดท้ายเพื่อให้มีความกรอบ มีความสุกมีความสดกินแล้วรู้สึกมี texture มีความกรอบหรือโดนสะดุ้งความร้อนไปนิดนึง บางประเทศนี่คือเขาใส่ไปพร้อมกันเลยนะ เขาผัดก๋วยเตี๋ยวผัดเอ่อผัดก๋วยเตี๋ยวจีนกับก๋วยเตี๋ยวอะไรเขาใส่พร้อมกันเลยแล้วก็ผัด ให้มันสลด ฮอกกินหมี่ที่สิงคโปร์นี่คือผัด ผัดไปเรื่อยๆเลยผัดจนทุกอย่างแม่งสลดสุกมาก เราก็ไม่เข้าใจ แต่ ในขณะเดียวกันผมมองว่าบ้านเรามีการสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ไอ้นี่ ของผักชีนี่อย่าใส่นะลูกไว้ใส่ตอนจบหรือถ้าจะทำเป็นเครื่องเทศก็ใส่ตอนแรก หรือเนื้อสัตว์บางอย่างที่มันจะต้อง overcook อย่าเริ่มต้นใส่ตั้งแต่แรกเริ่มต้นใส่แต่แรกจะทำให้ กุ้งเข้า overcook รสชาติกุ้งจะเปลี่ยนนะครับผมตัว texture กุ้งจะแข็งขึ้นและจะไม่อร่อยนะครับผมเราต้องการให้เขาสุก พอดี นะครับผมแล้วถ้าเราสามารถควบคุมเขาได้เนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ที่เราควบคุมเขาได้ เราก็จะให้เนื้อกุ้งมันออกมาได้รสชาติดีที่สุดนะครับผมเพราะเราเราใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วเนี่ย เราอย่าไปทิ้งมันครับผมเราอย่าไปทิ้งความดีของวัตถุดิบที่เราได้ เราต้องต้องส่งเสริมตัวนั้นไว้เอาตัวนั้นเชิดชูไว้ตลอดเวลาว่าวัตถุดิบที่เราได้มายังดีพรีเมียมวิเศษ เพราะฉะนั้นซอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ เราเอาไปผสมกันกับความวิเศษความดีตรงนั้นไม่ใช่ว่าเอาตรงนั้นมาใส่แล้วความดีทุกอย่างจะหดหายไปนะฮะ กูขายที่ไหนก็ซื้ออย่างเงี้ย โคตรอร่อย
อันนี้ถ้าอยากชิมอาหารฝีมือเชฟไปชิมได้ที่ไหน
ชิมอาหารฝีมือพี่อ๊อฟ นะครับผมของ <coughs> หลายๆอย่างตอนนี้ ทำให้กับ Craft and Co ก็สามารถหาไปไปตามติดตามได้ที่ Craft and Co ได้นะครับผม หรือว่าอยากอยากให้อะไรใหม่ๆแปลกๆตอนนี้มีร้านญี่ปุ่นเปรูร้านเลสนะครับผมนิเกะบาร์ ตอนไม่ใช่นิเกะมันไม่ใช่นิเกะบาร์เปลี่ยนแล้วเป็นเรด นิเกะ and Steak Bar นะครับผมอยู่สุขุมวิทสามแปดไปลองกันดูได้ครับผม ตอนสุดท้ายครับผมบีบมะนาวนิดนึงใส่มะนาวไปเลย บีบมะนาวนิดนึงใส่มะนาวไปเลย ใส่สามสิบบีบนิดนึงใส่มะนาวไปเลย
น่ารักไปอีก
แล้วตอนนี้เราใช้ไฟแบบ เราใช้เตาแก๊สที่มัน พิเศษมากๆด้วยนะครับผม ทำอยู่นอกสถานที่ที่เตาแก๊ส ไฟแรงแรง <laughs> อีกนิดนึงให้เดือดอีกนิดนึงสวยงามกุ้งสวยงามมากเลยตอนนี้
ใส่มะนาวอันนี้ไปทั้งเปลือกนี่มันจะขมไหม
ไม่ขมครับ ตราบใดที่เราไม่กินไม่กินมันนะนะ มะนาวเหลืองเราใส่ทั้งเปลือกได้ยิ่งคลุกไปเรื่อย มะนาวสุกไปกับอาหารกินมะนาวต่อได้ด้วย โอเคขอจานครับผมจานที่เราได้น่าจะใหญ่กว่านี้
บ้าน
เอาเอาไม่มีแล้วมีเท่านี้
แบบแค่นี้ใช่ไหม
มีเท่านี้เลยค่ะ ผมมั่นใจว่า ถ้าขายแฟรนไชส์ แล้วน้ำซอสประเภทอย่างเงี้ยไปทำไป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  ไปทำเป็นเมนูเลยนะ ขายกันตายจริงๆครับผม
ในอนาคตแฟรนไชส์นี่คือเชฟจะปรุงน้ำซอสให้
ใช่ก็จะทำเป็นในสไตล์ที่เป็นแพ็คน้ำซอส มีเมนูสมมติยกตัวอย่างว่าถ้ามีเมนูทั้งหมดห้าเมนูยกตัวอย่างนะครับผม อย่างแรกจะทำเป็นตะกี้นี้เป็นตัวน้ำพริกลงเรือก็เป็นน้ำซอสน้ำพริกลงเรือมีเครื่องเทศทุกอย่างครบเลย ถึงเวลาคุณทำคุณก็ตักหนึ่งกระบวยขึ้นมาหรือหนึ่งเนาะ ทำกุ้งใส่ซอส เสร็จ กุ้งถังเหมือนกันตักมาหนึ่งกระบวยใส่วัตถุดิบที่คุณต้องใส่ อันนี้หนึ่งกระบวยซอสกับเสร็จ จะเป็นทรงนั้น กุ้งถังจันทบุรีครับผม โคตรน่ากินครับ เอาใช้โคตรกุ้งทำ
คัดคัดกับ คัดค่ะ
นะครับ น่ากินอร่อยด้วย